ย้ายมาอยู่ภาคใต้จังหวัดพังงาเป็นครั้งแรกที่เราได้พาน้องมาเที่ยวทะเล
นี่
ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เที่ยวด้วยกันสองคนด้วย
เล
พาน้องชายออกมาใช้ชีวิตแบบที่เราเคยใช้ พามาฝึกนอนโฮสเทล และนอกจากนั้นก็ยังพามาหางานทำด้วยนะทุกคน
และ
บรรยากาศตอนเช้าที่เขาหลักทุกคน <coughs> เรากำลังจะไปสัมภาษณ์งานวันนี้นะคะ เราตื่นเต้นเราก็เลยตื่นเร็ว <laughs> แล้วก็เลยเดินออกมา อยากให้ดูบรรยากาศนะ ฝั่งนู้นเป็นภูเขา เอ๊ะน่าจะเข้าเมือง
พวกเราสมัครงานร้านอาหารไว้ นี่ก็จะเป็นวันแรกที่เราจะไปสัมภาษณ์งานกันเก็บข้าวเก็บของพร้อมแบกกระเป๋าออกเดินทาง
เก็บ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเราหางานได้มาจากไหนง่ายๆเลยนะทุกคนเข้ากลุ่มบ้านฟ้า
ง่าย
ถ้าเกิดว่าใครจะย้ายไปอยู่จังหวัดไหนก็แค่เข้าไปกลุ่มจังหวัดนั้นเราเห็นเขารับสมัครพนักงานกันเยอะเลยถนัดอะไรก็ลองเข้าไปดูก่อนที่จะย้ายไปจังหวัดนั้นๆได้
ช่วงนี้ ใคร
ได้งานแล้วครับทุกคน
ผู้ช่วยเชฟครับ
ผู้ช่วยเชฟครับ อันนี้เป็นเด็กเสิร์ฟครับ <laughs> เป็นไงล่ะ ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด แค่เราใจเรามันได้ และที่สำคัญก็คือเขามี
ฮะ
ที่พัก
อ๋อที่พักครับ
เขามีที่พักให้ด้วยนะคะทุกคน เจ๋ง